1 2 3
Give me the thing I make me light it up.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับวันนี้ผมจะมาทดลองตีลูกโป่งน้ำผสมสีด้วยกระบอกไม้ไผ่นี้นะครับดูกันว่าในสโลโมชั่นว่ามันจะเป็นยังไงลูกโป่งน้ำผสมสีนะครับนี่ครับดูลูกโป่งน้ำครับนี่นะครับซึ่งผมได้มัดไว้เสร็จแล้วนะครับซึ่งแต่ละลูกมันจะผสมสีไว้นะครับน้ำผสมสีไว้นะครับแล้วผมจะตีด้วยไม้ไผ่กระบอกนี้นะครับดูว่าในสโลโมชั่นมันจะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าเราลองตีกันดูเลยครับไป ใช่เลยครับผมลืมบอกครับทำไมผมถึงมัดห่างกันนั่นแหละครับเพราะว่า ถ้าเรามัดติดกันนะครับมันจะมีแรงดันที่เยอะขึ้นครับซึ่งผมอาจจะตีไม่แตกหมดนะครับแต่ถ้าเรามัดห่างกันอย่างนี้นะครับผมอาจจะตีแตกได้หมดครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองตีกันดูเลยนะครับไป เดี๋ยวผมจะเริ่มตีเลยนะครับดูว่าในสโลโมชั่นมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมตีเลยนะครับ 1 2 3มันแตกแค่3ลูกเองครับดูกันในสโลโมชั่นครับ ตอนนี้นะครับมันยังเหลืออีก2ลูกครับซึ่งผมตีเมื่อกี้ไม้มันน่าจะสั้นไปครับมันเลยฉลับอันนี้ครับแต่มันไม่โดนเต็มๆครับมันจึงแตกแค่3ลูกครับมันเหลือ2ลูกครับแล้วผมจะตีให้มันหมดนะครับดูกันในสโลโมชั่นอีกรอบหนึ่งครับว่ามันจะเป็นยังไงเหลือ2ลูกที่เหลือนี้นะครับเอาเป็นว่าดูกันเลย เดี๋ยวผมจะตี2ลูกที่เหลือเลยนะครับเอาเป็นว่าดูกันเลยครับ ว้า มันแตกหมดแล้วครับเอาเป็นว่าดูสโลโมชั่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้ทำเกี่ยวกับการตีลูกโป่งน้ำผสมสีในสโลโมชั่นด้วยนี่นะครับกระบอกไม้ไผ่นี้นะครับดูครับมันโอ้โหแรงสุดยอดครับแล้วสโลโมชั่นมันก็สวยดีครับ แล้วสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็พี่คนนี้มาช่วยผมในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ
ถ่ายวิดีโอครับผม
แล้วพี่เขาก็มีช่องของเขาด้วยพี่ฝากเลยครับ
ครับผมก็มีช่องนะครับ คือของผม มีเล่นดนตรีนะครับ แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ข้างหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมี ทำแล้วลงในช่องผมเรื่อยๆนะครับ สามารถมากดติดตามรอได้เลยครับผม ของผมช่องผมชื่อสายันครับผมสามารถเข้ามาได้เลยครับ
เอาเป็นว่าผมจะฝากลิงก์ช่องพี่เขาไว้ใต้คลิปวีดีโอนี้นะครับ เข้าไปกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ พี่เขาจะมีคลิปลงใหม่ๆเรื่อยๆเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ